รุจิธนานุรักษ์ครับ สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยชื่อเล่นชื่ออะไรคะสวยเชียว
ขอบคุณค่ะชื่อฝนนะคะนิชาพัฒน์รุจิธนานุรักษ์ค่ะ
เป็นคนภาคไหนนะเป็นคนภาคไหน
เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ
เป็นคนจังหวัดตรังเอาตรังพัทลุง
ใช่ ใช่ค่ะ
หน้าตาดีใกล้เคียงกันเลยเนาะโอเคคนนครนั่งหมั่นไส้อยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่ นิดนึงค่ะ
ยังไงฮะคุณฝนเล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าจริงๆตัวเนี้ยเอาทำตลาดชุดอะไรก่อนสั้นๆ
จริงๆแล้วฝนทำตลาดชุดเป็นชุดหมอนรองกระดูกทับเส้นก็คือตัวยูโปรเฟกแล้วก็ตัวยูนิออย
อ่ะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับหมอนรองกระดูกทับเส้นถูกไหม
ไม่มีค่ะ
คือกำลังจะบอกอย่างนี้นะไม่จำเป็นต้องไปทุบเข่าทุบขาตัวเองถึงจะมาทำนะฮะหรือไม่จำเป็นต้องอดข้าวอดอาหารเพื่อให้เป็นกรดไหลย้อนแล้วมาทำกรดไหลย้อนไม่จำเป็นผมเจอคนเยอะมากพี่ไม่เป็นนะพี่ไม่อินไม่ต้องอินคนอื่นเขาอินไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแล้วเรามาทำตลาดเอาแต่คุณฝนอินจากตัวไหน
ใช่ ใช่ ค่ะ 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 คือจริงๆแล้วฝนเป็นตัว กรดไหลย้อนแต่ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นนะคะเพราะว่าไม่มีอาการแสบร้อนบริเวณกลางอกเลยไม่มีอาการนั้นเลยค่ะแต่ว่าปัญหาที่มีอาการก็คือว่าหายใจไม่อิ่มหายใจไม่เต็มปอดเหมือนคนใกล้จะตายอะค่ะคือแบบ
ครับ ครับ โอ้ หนักนะ
ใช่ค่ะคือแบบทำยังไงวะเราพยายามแบบเขาเรียกว่า ซุดเราเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ
สูดลมหายใจลึกๆมันคืออะไร
ใช่คือแบบ ใช่ค่ะแต่คือมันไม่อิ่ม
หายใจให้เต็มปอดแต่ไม่เต็มปอด
ใช่ค่ะแล้วมันเหนื่อยแล้วมันเพลีย
อ่ะ
ที่สำคัญก็คือมันทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าแพนิคอะค่ะเหมือนแบบกูจะตายไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง แสดงว่าตัวกรดเกลือแล้วก็เปปซินเนี่ยมันเริ่มเล็ดลอดไปที่ปอดแล้วมันทำให้ออกซิเจนเข้าสู่ปอดไม่ได้ปอดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอหลังจากนั้นเราก็ไม่คิดว่าเราเป็นกรดไหลย้อนนะคะเราก็เลยแบบไปเอ็กซเรย์ปอดบ้างไปวัดคลื่นหัวใจบ้าง
ที่เห็นเนี่ยอันนี้คือแค่บางส่วนนะทุกคนจริงๆเขาส่งใบประวัติทางการแพทย์มาเป็นสิบๆใบเลยนะให้ผมดูนะฮะซึ่งผมก็ดูไม่ค่อยออกเพราะลายมือหมอก็คือลายมือหมอนะครับแต่ก็วิเคราะห์ได้เบื้องต้นว่าโอ้โหไปตรวจขนาดนี้ไม่เจอ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะผลเสียค่าโง่ไปประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาททุกคน
ก็คือไปวัดคลื่นหัวใจแล้วก็แบบพอไปวัดคลื่นหัวใจปุ๊บคุณหมอก็อ่านใช่ไหมคะอ่านค่าคุณหมอว่าคุณนิชาพัฒน์ครับผมคุณว่าผมไม่ได้ไอ้คุณไม่ได้เป็นอะไรนะแต่คือแบบเราเป็นอ่ะเราก็เลยไปเถียงหมอหนูเป็นค่ะหมอหนูเป็นค่ะเนี่ยหนูใกล้จะตายแล้วหนูหายใจไม่แต่มันไม่เป็นอะไรนะคะหมอก็เลยให้ยาแบบ
ครับ สุดท้ายยังไงก่อน
ก็คือ
ถึงได้เข้ามาสู่ในวงการกรดไหลย้อนได้
หมอเขาไม่รู้จะรักษายังไงแล้วอะค่ะเขาเลยให้ยาแบบคล้ายๆแบบทำให้หัวใจเราเต้นช้าลง
ช้าลง
มันก็เลยทำการให้เราเป็นคนเฉื่อยชาไปเลยทีนี้ด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าผ้าคุ้มครองดีกว่าก็คือแบบเราเดินเข้าไปในครัวค่ะแล้วมันเป็นยูคิแม็กที่เราซื้อมาแต่เราไม่ได้กินนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะกินทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าเอ้ยกินดีกว่ากลัวมันหมดอายุนะคะก็เลยหยิบมากิน1
ครับ ครับ ครับ
เม็ดพอกิน 1 เม็ดปุ๊บอาการที่แบบว่าเราหายใจไม่เต็มปอดอะค่ะหายแบบเหนื่อยอะค่ะมันหายไปก็เลยตกใจ
ครับ โอ้โห
ก็เลยวิ่งไปหาพี่โจบอกป้าป้าเฮ้ย มันดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฉันค้นพบแล้วยูเรกาเลย
ใช่ สรุปก็คือแบบฉันเป็นกรดไหลย้อนแล้วล่าสุดก็คือ
อ่า
ไอค่ะไอแบบเรื้อรังอะค่ะไม่หายใช่
ครับ ไอแห้งไอไม่มีสาเหตุ
ใช่ค่ะไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้ไอมาแต่ไม่มีไข้นะคะ
ครับ
ไอแบบตลอดเลยกินยาก็ไม่หาย
อืม
พอไปรอบสองนะคะไปหาหมอที่แบบเกี่ยวกับคอเลยอะค่ะคุณไผ่
อืม อืมอืม
ทีนี้หมอตั้งคำถามมาว่าคำถามแรกที่หมอถามฝนนะคะก็คือ
ครับ
คุณนิชาพัฒน์เป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าคะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นผลตรวจเนี่ยนะฮะตัว TSH หรืออะไรเนี่ย FT3 FT4 นี่คือปริมาณวัดไทฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยก็ปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็เลยให้เราอ้าปากแล้วก็เอาไม้กด
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าไหนลองไอซิแล้วเขาบอกว่านี่ไงกรดมันเกินมาแสดงว่าไอ้ที่คุณไอไม่หายสักทีมันเกิดจากกรดไหลย้อนนั่นเอง
อืม อืม หลังจากนั้นก็ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ UQ Max มาโดยตลอดและคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมีความสุขขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสได้จนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว
ฝนแค่อยากจะบอกว่าอยู่ที่นี่อะค่ะนอกจากเราจะสวยแล้วนะคะเรารวยด้วยแล้วก็สุขภาพต้องดีด้วยค่ะคุณไผ่
ครับครับ ครับ นี่ก็เลยทำให้คุณฝนเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงนะครับในการที่จะ ดูแลลูกค้าเนาะแล้วก็รู้ไหมครับทุกคนคุณฝนเนี่ยมียอดหรือผลประกอบการของธุรกิจนะเฉพาะกำไรในบริษัทเนี่ยเป็นลำดับต้นๆของบริษัทหรือจะเรียกว่าเป็นระดับหนึ่งเลยกำไรเดือนละเป็นล้านคิดว่าเยอะไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้กำไรเดือนละล้านจากตัวกรดไหลย้อนเนาะแต่จะเป็นอีกตัวหนึ่งแหละ
ตอนนี้ทำกรดไหลย้อนแล้วค่ะ
อ๋อแล้ว
เมื่อเดือนล่าสุดขายได้990กระปุกค่ะ
190กระปุกขอเสียงปรบมือให้กับคุณฝนด้วยครับและนี่คือคุณฝนนะฮะที่เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ก่อให้เกิดความเชื่อนอกจากเชื่อในธุรกิจแล้วยังเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองและเธอก็ตั้งเป้าอยู่แล้วแหละว่าในอนาคตจะต้องเติบโตพาทีมงานเติบโตไปอีกเรื่อยๆขอเสียงปรบมือให้กับคุณฝนครับ
ใช่
โอเค